สวัสดีครับพบกับเพจ 3117 ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้การเสริม เหล็กใน ฐานรากเข็มเดี่ยวนะครับ ก็ ตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีเป็นตัว เสาเข็ม 350 มิลนะครับ diameter รับน้ำหนัก 35 ตัน เพราะงั้นตัวฐานก็จะเป็นประมาณ 2 เท่านะครับ 2D ก็คือ35คูณ2นะครับ ก็เป็น 70แล้วก็ขนาดนี้ก็70 เซนนะครับ แล้วก็ลึก ความหนาฐานรากก็ 600 แล้วก็ลึกจากระดับดินไปประมาณ 40 เซน โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเสริมเหล็กกันนะครับ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กตัวแรกเหล็กปลอกบนนะครับ เป็น5คูณ5 dB 16 นะครับ แล้วก็ มีเหล็กรัดรอบเส้นนี้เป็นเหล็ก DB 12 นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ตัว dowel เนี่ยก็เดี๋ยวจะลองมาใส่กันดู โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลย อันนี้ครับมาแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ด้าน top view ก็ตัวนี้ปรับค่า พารามิเตอร์ต่างๆก็ให้มันถูกแล้วกันลอง edit type ดูนะ ตรงนี้ปรับเป็นเข็ม 35 Foundation 60 70 100 cut off ก็ 15 เดี๋ยวปรับ type mark ตรงนี้เป็น F1 แล้วกัน apply โอเคครับ ทีนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่เหล็กกันก็ไปที่ section นี้แล้วกันนะครับ section ก่อนอื่นเนี่ย ก็ให้เราปรับค่า covering นะครับ ปิดตรงนี้ไป โอเค มาที่ covering นะครับ covering เนี่ยเดี๋ยวให้เราเพิ่ม covering มาที่ 50 กับ 100 นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรับฐานข้างล่างเนี่ย ให้มี covering เท่ากับ 100 ส่วนด้านข้างทั้งหมดเนี่ยก็ให้เป็น 50 โอเค นะครับแล้วก็เลือก covering ไป เพราะงั้น ลองกลับที่ฐานดูแล้วเลือกฐานนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ top เนี่ยให้เป็น 50 base เนี่ยให้เป็น 100 นะครับ แล้วตัวอื่นๆก็เป็น 50 เหมือนกัน ที่เรามาใส่ rebar กันเลย โอเค เลือก เมื่อกี้เราตัด section มาเลือก current work plan นะครับ แล้วก็เลือกตัว U เป็น shape M17 ประมาณนี้ เป็นเหล็ก 16 นะครับ เดี๋ยวปรับนี้เป็น 16 เลย โอเค ได้แล้ว เป็นตัวคว่ำนะครับแบบนี้ แล้วก็ ใส่ เลือกเหล็กนะ มีตะขอด้วย ทีนี้เดี๋ยวก่อนจะทำอย่างอื่นเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ตะขออย่างเงี้ย แสดงว่าเดี๋ยวมันต้องมีเหล็กอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับแล้วตรงนี้ก็จะไขว้กัน เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะต้อง ปรับตัวด้านบนลงนะครับ ประมาณ เท่ากับ1ความหนาเหล็กนะครับ แล้วก็ข้างล่างอยู่ตรงนี้ ข้างบนอยู่ตรงนี้เดี๋ยว ปรับ edit content นะ ตรงนี้เป็น -.16 ไม่ใช่ต้องเป็น -0.016 ประมาณนี้นะไอ้เหล็กตรงนี้อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ติ๊กถูกนะครับ ปรับตัวนี้เป็น fix number 5 เส้น โอเคนะครับ แล้วก็เลือก ปรับตรง view เป็น 3D จะทำให้มันเสร็จก่อนทีเดียวแล้วค่อยปรับก็ได้ครับ แล้วก็มาดูที่ 3D ดูก่อนนะครับ ได้ประมาณนี้ แต่ว่าก็ยังไม่จบนะครับ มาที่ level ก่อนจะ mirror ไปอีกฝั่งนึงก็ปรับตัวนี้ให้จบ นะครับ ตัวนี้ก็ปรับที่ section นี้ครับ ให้เข้าไปประมาณ 5 เซนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีระยะงอตะขอมันใส่ตำแหน่งนี้ไม่ได้ Rebar contain นะครับ ปรับตรงนี้ครับเป็น -.05 แล้วก็ปรับฝั่งนี้เป็น -.05 ครับ โอเค คลิกถูก ไปที่ level นะครับ เลือกตรงนี้ rotate copy copy ไป 90 องศา มาที่ section ใหม่ เห็นไหม เหล็กมันก็จะซ้อนกันอยู่ เราเลือกเหล็ก ชุด นี้นะครับ แล้วก็ โมฟมันขึ้นไปก็ได้ เพราะว่าเท่ากับ 1.06 ที่เรา ปรับเผื่อไว้ให้แล้ว ประมาณนี้ไหม แล้วก็คุมเหล็กทั้งหมด ปรับวิว โอเค 3D ประมาณนี้เห็นไหม ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัว จริงๆมันต้องใส่ปลอกก่อนนะ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ปลอกมา ก็เดี๋ยวจะมีผลกับเหล็กนิดนึงตรงที่ว่าเดี๋ยวถ้าใส่ปลอกมาเนี่ย มันก็จะดันให้ตัวนี้มันเล็กลงทีนี้ปลอกมันอยู่ในนะครับ ปลอกตัวที่เหล็ก 12 ก็มาที่ เลเวล 1นะครับ แล้วก็ไปที่ rebar เดี๋ยวเลือกตัวนี้แล้วกัน แล้วก็เลือกเหล็กปลอก โอเค ลองดู 3D ก็ขยับตัวเหล็กปลอก 12 นี้นะครับ เพราะว่ามันเสริมด้านในก็ปรับ ให้มันพอดี ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ขยับลงมาให้อยู่ตามตำแหน่ง นะครับ เป็นเหล็กรัดรอบเส้นเดียวนะครับ โอเค ก็จะมาดู 3D นะครับ ปรับวิวมันอยู่ใน 3D ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว ตัวเหล็กเข็มนะครับ เดี๋ยวก็มาดูในส่วน EP หน้าแล้วเดี๋ยวใส่เหล็กตัว เสานะครับ เหล็กเสา เหล็กขาตัวที่เป็นฮุกเสา แล้วก็ตัวโดเวลเสาขึ้นมา ของเสาเข็มนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองไปฝึกดูเดี๋ยว จะมีเรื่องของการ ทำแบบตัวนี้ให้มันจบทีเดียวไปเลยนะครับ ก็แค่นี้ขอบคุณมากครับ